แจ็คสเปโร่ เอามาเดินบันได มาเดินบันไดเร็ว พิรเกตนำเดินบันได เดินบันได เร็วเดินบันได เจ๋งเดินบันไดแล้ว เร็วสละเรือสละเรือ เย่รอดแล้วหนึ่งคน เจ๋งรอดไหม เออ มาปีนโซ่นี่ เร็วมาขึ้นทางโซ่ เจ๋งมาขึ้นทางโซ่ลูก เจ๋งปีนโซ่นี่เขาขึ้นทางนี้
ไอ้นี่ปีนไม่ได้
มาปีนไม่ได้เหรอ
ปีนได้แต่ทางเนี้ย
เจ๋งนี่มาปีนทางนี้ นี่ adventure เอาปีน เออ นี่ปีนขึ้นทางนี้ใช่แล้ว นี่มาปีนเชือกนี่เจ๋ง เจ๋งแล้วมาปีนเชือก อ่ะมีก็วางดิวางไว้ตรงโต๊ะน่ะเออ เอาปีนเชือก เอาเร็วเร็วเร็วปีนเชือกเจ๋ง โอ้โหทุกคนปีนเชือกเหลือเจ๋งคนเดียว เจ๋งก็ปีนเชือกได้ทุกคนเลย ลงมาแล้วลงมาแล้วไปปีนเชือกเลยแล้ว เจ๋งเหลือเจ๋งคนเดียว โอ้โห มาทีหลังแต่ไวกว่าครับ โอ้โหเกิดปีลิง โอ้โหไวมาก สมแล้วเกิดปีลิง เอาเร็ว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 พอกระตามมาแล้ว โอ้โห สนุกจังเลยเรือ The Viking เรือแจ็คสเปโร่ เย้วันครับ
โอเค
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเต็มพิกัดเลี้ยวซ้ายเต็มพิกัด หลบหลบหลบปลาลงมาฉลามมาแล้วฉลามมาทำไง เออ สละเรือสละเรือ ไปแล้ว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 บ๊ายบายตกแล้วตกแล้วตุ้ม